และก็สำหรับชั้นม .สาม นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access ทรีนำมาสอนให้นะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับในช่องแดง คุณครูจะตัดต่อไปลงในช่องแดงนะครับอย่างละเอียด โอเคครับผมมาขึ้นบทที่ สี่ หรือหน่วยการเรียนที่ สี่ นะครับ Unit สี่ Unit แปลว่าหน่วยการเรียนหรือหน่วยที่ สี่ นะครับ ชื่อเรื่องว่า A Storm's Coming ถ้าเกิดคุณครูถามนักเรียนว่าตัวนี้ย่อมาจากอะไรนะครับสำหรับประโยคนี้นี่ถ้าใครตอบถูกนี่เก่งมากๆเลยครับ เพราะตัวนี้นะครับหนึ่งย่อมาจาก is สองย่อมาจาก was สามย่อมาจาก has และสี่ก็คือแสดงความเป็นเจ้าของ ดังนั้นคำตอบนะครับก็คือย่อมาจาก is ครับทำไมแปลว่าย่อมาจาก is ครับ เพราะคำกริยาเติม ing นะครับนะเป็นเป็นลักษณะของประโยค present continuous tense แหมพอคุณครูพูดอย่างนี้นะครับนะนักเรียนที่ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเข้ามาฟังเอ๊ะคุณครูอภินันท์สอนยากเหลือเกิน ไม่ยากครับไม่ยากลูกถ้าลูกฟังคุณครูสอนมาเรื่อยๆก็จะคุ้นชินเลยนะครับนะ มีหลายๆคนยอคุณครูนะลูกนะนะว่าสอนเข้าใจได้ดีนะครับ เพราะคุณครูสอนละเอียดเลยนะครับ ไม่ได้สอนให้ท่องนะครับนะว่า a storm is coming แปลว่านะครับพายุกำลังมาไม่ได้สอนให้จำแบบอ่างูปลาปลาแบบนี้นะครับสอนสอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยเลยว่าตัวนี้มันย่อมาจากอะไร แล้วทำไมถึงเป็น is นะครับ เพราะมันเป็นกฎไวยากรณ์นะครับนะว่าประโยคนี้เป็น present continuous tense ซึ่งแปลว่ากำลังนะครับนะกำลังหน้าคำกริยานั้นๆ ก็คือประธานบวก is am หรือ are นะครับบวก verb ing storm แปลว่าพายุนะครับ is coming แปลว่ากำลังมาครับ โอเค มาทักษะการอ่านกันนะครับ ทักษะ reading การอ่าน ให้ read ให้อ่านอ่านอะไรครับ นี่เห็นไหมครับ มาอีกแล้ว เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเขียนอย่างนี้นะครับ มันย่อมาจากอะไรบ้างหนึ่งย่อมาจาก is สองย่อมาจาก was สามย่อมาจาก has สี่แสดงความเป็นเจ้าของ แต่ตัวนี้มันหมายถึงแสดงความเป็นเจ้าของครับเอารู้ได้อย่างไรก็รู้จากที่ข้างหลังมันเป็นคำนามลูก ข้างหน้าก็เป็นชื่อคนเป็นคำนาม ก็แปลว่า diary ของซูนะครับ diary คืออะไรเนี่ยนักเรียนต้องไปค้นหาเพิ่มเติมนะครับนะลูกๆป .สี่ ถ้าเกิดยังไม่รู้จักว่าไดอารี่คืออะไรเกิดมาสมัยนี้ยังไม่รู้มีขายอยู่เปล่านะ ในร้านหนังสือเนี่ย สมัยก่อนก็มีขายนะครับ บันทึกประจำวันครับไดอารี่ มาดูไดอารี่ของซูบันทึกไว้วันแรกนะครับนะซูบันทึกว่า we sailed sail เติม ed นะครับ เป็นอดีตครับเป็นช่องสอง sail แปลว่าแล่นเรือล่องเรือนั่งเรือนะครับนะ to ไปสู่ Coco Islands นะครับ Island แปลว่าเกาะเกาะที่ชื่อว่าโคโค่ ไปเมื่อไหร่ครับ ไปเมื่อ last Saturday ครับ Saturday แปลว่าวันเสาร์ last แปลว่าผ่านมาแล้ว วันเสาร์ที่ผ่านมา When แปลว่าเมื่อนะครับ ประโยคนี้ไม่ได้เป็นคำถามนะครับ ไม่ได้แปลว่าเมื่อไหร่ แต่แปลว่าเมื่อ เมื่ออะไรครับ เมื่อพวกเรานะครับนะ we คือพวกเราอาจจะไปกันหลายคนนะครับนะสู่ไปกันหลายคน เมื่อพวกเรา arrived นะครับ แปลว่ามาถึง มาถึงก็ต้องเติม ed นะครับ เพราะเล่าเหตุการณ์เป็นอดีตหมดเลย เป็นกริยาช่องสอง มาถึงอะไรครับ มาถึง at แปลว่าที่ มาถึงที่ ที่ไหนครับ ที่ the island island ก็แปลว่าเกาะ มาถึงที่เกาะ It was sunny นะครับคำว่า it was sunny นี่ it แปลว่ามันก็จริงนะครับนะ แต่เราอย่าไปแปลว่ามันแสงแดดจ้า sunny แปลว่าแสงแดดจ้านะครับ เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be verb to be คำว่า was ไม่ต้องแปล it แปลว่ามันก็จริง แต่เวลาแปลเป็นเราแปลตามคำศัพท์แปลว่ามันแสงแดดจ้าฝนตกนะครับ แดดส่อง อะไรก็ตามนะครับนะให้ใช้คำว่ามันไอ้ใช้คำว่า it นะลูก แต่เวลาแปลเราไม่ต้องแปลแปลว่ามันนะครับ มันแดดจ้า แต่ให้เราแปลเป็นภาษาไทยที่เข้าใจง่ายนะครับ คุณครูก็เลยแปลว่า พระอาทิตย์ส่องแสงนะครับนะก็ได้เห็นไหมครับ It was sunny ให้แปลว่าพระอาทิตย์ส่องแสงก็ได้ แปลว่าอากาศแจ่มใสอากาศมีแสงแดดจ้าก็ได้ครับนะเวลาแปลเป็นไทย and และนะครับ warm นะครับก็คืออบอุ่นนะครับ พระอาทิตย์ส่องและอากาศอบอุ่น และอบอุ่นคุณครูก็สองมีสองแบบครับหนึ่งเติม ed กับสองเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงนะครับ เช่นคำว่า go พอเปลี่ยนเป็นช่องสองก็จะเปลี่ยนเป็น went พอเปลี่ยนเป็นช่องสามก็เปลี่ยนเป็น gone เป็นต้น แต่ในที่นี้เติม ed นะครับ climb แปลว่าวิ่งอ่าแปลว่าปีนโทษทีครับแหมคุณครูไปแปลว่าวิ่งเฉยเลยแปลปีนปีนอะไรครับสู่อ่า to แปลว่าไปสู่ปีนขึ้นไปสู่อะไรครับ the top top แปลว่ายอดครับ แปลว่าสูงสุดครับ ยอดอะไรครับ of แปลว่า ยอดของ Black Mountain นะครับ Black Mountain ทับศัพท์ไปเลยก็ได้ หรือถ้าแปลจริงๆ Black Mountain Mountain แปลว่าภูเขา Black แปลว่าสีดำแต่ในที่นี้ไม่ต้องไปแปลว่าภูเขาสีดำก็ได้นะครับ เป็นชื่อชื่อภูเขาปีนขึ้นไปสู่ยอดเขา The Black Mountain It ในที่นี้ก็คือ Black Mountain นะครับนะมันมันสนุกอย่างมากอ่าโทษทีครับแหมโทษทีโทษที it ไม่ได้หมายถึง Black Mountain โทษทีครับ มันสนุกอย่างมากก็คือเป็นการเปรียบเปรยนะครับ เหมือนกับเล่าที่เราเล่าให้ฟังเออเราไปปีนเขามามันสนุกเหลือเกิน มันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอะไรครับนะเป็นการยกตัวอย่างขึ้นมาว่ามันสนุกคือการปีนการปีนภูเขานั่นแหละมันสนุก แปลว่าการปีนภูเขาก็ได้นะครับคำว่า it ในที่นี้ นี่นะครับคำแปลนะครับนะ เรียนกับคุณครูพินันสอนสไตล์นี้นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับนะที่แปลไปแล้วโขกด้วยไวยากรณ์นะครับ ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะ มาดูไดอารี่ ตอนที่สองนะครับนะซูได้อธิบายไว้ว่าอย่างไร ซูบอกว่า it rain เห็นไหมครับมาอีกแล้วเมื่อกี้ฝนตกนะครับนะอย่าไปแปลว่ามันตกนะครับนะ it แปลว่ามัน แต่เขาต้องใช้อย่างนี้นะครับ ฝนตกใช้ว่า it rain it was sunny นะครับนะ it rain ฝนตกนะครับเป็นอดีตนะครับนะเติม ed เมื่อนะครับ when แปลว่าเมื่อ we พวกเรา walk เดินนะครับ down นะครับแล้วเดินลงมานะครับเมื่อกี้ climb up ปีนขึ้นไปบนภูเขา แต่คราวนี้ walk down นะครับ เดินลงมาจาก the mountain นะครับ เดินลงมาจากภูเขา ตอนที่เดินลงมาจากภูเขานั้น it was windy too นะครับ เห็นไหมครับ it อีกแล้วนะครับ อย่าไปแปลว่ามันนะ it was windy ก็แปลว่า ลมแรงครับ windy แปลว่าลมแรง ถ้า wind เฉยๆ แปลว่าลมครับ windy เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าลมแรง too แปลว่าด้วยเหมือนกัน นักเรียนจำเหตุการณ์ให้ดีนะครับ เดี๋ยวในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ดเขาจะถามนะครับนะว่าตอนที่มาถึงเกาะนั้นอากาศเป็นอย่างไรนะครับขึ้นไปบนภูเขาตอนลงมาอากาศเป็นอย่างไรนะครับ เจออะไรบ้าง เดี๋ยวเขาจะถามนะครับในหน้าถัดไป We พวกเรานะครับผม wait คอยเติม ed นะครับ waited นะครับออกเป็น waited พวกเราคอยคอย in ในนะครับอ่า a cave a cave แปลว่าถ้ำเพราะว่าฝนตกนะครับนะต้องเลยต้องไปหลบไปคอยอยู่ในถ้ำ for แปลว่าเป็นเวลาครับอ่า for แปลว่าเพื่อนะครับนะเพื่อนะครับในที่นี้ไม่ได้แปลเป็นเวลา เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อ the storm the storm ก็คือพายุ to stop นะครับก็คือพายุหยุด ดังนั้นแปลเป็นไทยก็แปลว่าเราเข้าไปคอยในถ้ำหรือเข้าไปหลบในถ้ำเพื่อที่จะรอให้พายุนั้นหยุดนะครับ We พวกเราครับ tired แปลว่าเหนื่อยนะครับนะ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เติม ed ไม่ได้เป็นคำกริยาเติม ed นะครับ แต่เป็นคำคุณศัพท์ครับคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นและ verb to be ไม่ต้องแปล were ตัวนี้นะครับนะก็เป็นอดีตของคำว่า are นะครับ พวกเราเหนื่อยนะครับ and และ hungry นะครับหิวนะครับนะ มิสเตอร์ลีนะครับนะผู้นำเด็กๆนะครับนะที่ปีนเขาไปนะครับ ภาพคุณครูอาจจะเอาตัวหนังสือทับนิดหนึ่ง มิสเตอร์ลีได้ phone นะครับ phone ในที่นี้เป็นคำกริยานะครับเติม ed แปลว่าโทรศัพท์ ได้โทรศัพท์ไปหามิสมิสฟินนะครับนะอาจจะเป็นภรรยานะครับนะมิสฟินภรรยาของมิสเตอร์ลี ไปต่อไดอารี่อ่าคอลัมน์ที่สามนะครับเป็นซู Diary นะครับ Sue's Diary บันทึกประจำวันของซูนะครับ มาถึงคอลัมน์สุดท้ายนะครับนะซูบันทึกไว้ว่า Miss Finn นะครับ Miss Finn ก็แปล Miss Finn ไปเลยหรือนางสาวฟินนะครับ arrive arrive เติม ed นะครับ เพราะว่าเป็นกริยาช่องสองนะครับ เป็นการเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเป็นอดีต Miss Finn ได้มาถึงมาถึงยังไงครับ in her car มาถึงแล้วก็อยู่นะครับ in แปลว่าอยู่ในมาถึงใน ก็คือมาอยู่ใน her car ในรถของหล่อนแล้วของท่านแล้วนะครับ ก็คือมาจอดรถอยู่ We พวกเรานะครับ wait พวกเราคอยนะครับ เป็นช่องสองเติม ed at ที่นะครับ a cafe cafe ในที่นี้แปลว่าร้านอาหารนะครับ with ด้วย Miss Finn นะครับ ก็คือ Miss Finn มาถึงที่ร้านอาหาร เราก็มาคอยอยู่ที่ร้านอาหารด้วยเลย and และ then แปลว่าและแล้วนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้นะครับ และหลังจากนั้น the rain stop นะครับไม่อ่านว่า stop นะครับแต่อย่าออกเป็น stop it เป็นช่องสองนะครับ เติม ed แต่ก่อนที่จะเติม ed นะครับ ให้เติมตัว p เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เช่นคำว่า stop คำว่า swim คำว่า run เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ให้เติมพยัญชนะตัวสุดท้ายลงไป The rain stop นะครับ แปลว่าฝนหยุดตกนะครับนะฝนหยุดตกนะครับ เราแล้วก็มิสฟินมารอกันที่ร้านอาหาร We saw we พวกเรา saw เห็นนะครับ เป็นช่องสองของคำว่า see เห็นอะไรครับ เห็น rainbow rainbow แปลว่ารุ้งกินน้ำครับนะหรือจะแปลว่าสายรุ้งอะไรก็ได้นะครับ rainbow แน่นอนนะครับ in the sky นะครับ อยู่ในท้องฟ้า in แปลว่าใน It was very beautiful. It ในที่นี้ก็คือรุ้งกินน้ำ beautiful เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น และ verb to be นะครับที่เป็นอดีตนะครับ แล้วก็คู่กับ it ก็คือ was แล้ว was ไม่ต้องแปลครับ มันสวยงามนะครับ ก็คือรุ้งกินน้ำนั้นสวยงามมาก We พวกเรานะครับ thank ขอบคุณนะครับเติม ed ด้วยนะครับนะเพราะเล่าเหตุการณ์อดีตหมดเลย ขอบคุณใครครับ ขอบคุณ Miss Finn ขอบคุณเพราะอะไรครับ for her help for นะครับ ขอบคุณสำหรับ her help นะครับ การช่วยเหลือของท่านหรือของหล่อน and และ sail home sail เป็นกริยาช่องสองนะครับ sail home ก็คือให้พวกเรานั้นนั่งเรือกลับบ้านนั่นเองนะครับนะนี่คือคำแปลอยู่ขวามือ เรียนกับครูพี่นันนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ แล้วจับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไปพร้อมกับโขกด้วยหลักไวยากรณ์ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับ ดังนั้นลูกๆก็นะครับ ดูสไตล์การสอนของคุณครูนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วประทับใจนะครับนะหรือเห็นควรค่าแก่การบอกต่อนะครับ ก็สามารถที่จะบอกต่อนะครับนะให้คนอื่นหรือให้เพื่อนๆนะครับ แชร์ลงไปในกลุ่มให้เพื่อนๆได้ดูได้นะครับ คุณครูก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับผม จบหน้าที่ ยี่สิบหก ไปต่อหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ